แล้วจ้า ได้ของครบละ ได้ของครบแล้วกลับบ้านก่อนกลับบ้านเรานะคะกลับบ้านเรา รักรออยู่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ตลาดปกอดำ ดูรถก่อนนะจ๊ะใจเย็นๆไม่ต้องรีบใจล่มๆนะคะนะคะ เปิดไฟโน่น ใจล่มๆใจล่มๆ อ้าวอันนั้นไฟไม่เปิด มืดตื้อๆรถสีดำอีตังหาก รถสีดำแต่ไฟไม่เปิดมันลืมหรือว่าไง อ๋อนะไปโน่นแล้ว รถสีดำนะไฟแต่ทำไมไม่มีไฟไฟท้ายมันมีไม่มีไฟหน้าเหรอ เออมืดตื้อๆเขารถจาดใหม่ รถจาดใหม่จาดใหม่ ไฟไม่เปิดมีแต่มันท้ายมันมีไฟหรี่นะแต่ไฟหน้ามันไม่มี งงประเทศไทยเลย รถสีดำอีกต่างหาก ผักกาดมัดห้าบาทวะนะป๊าดโถ ขี้หูดกับมัดห้าบาทวะเนาะ ป๊าดโถ ผักกาดงามมางามนี่กะมัดห้าบาทวะ ป๊าดธโมสังโฆสังฆังกะละมังกะสามิ ผักขี้หูดกับมัดห้าบาทผักกาดกับมัดห้าบาท ผักป้อมกับมัดห้าบาท เลยไปทำกับข้าวบ้านลูกกันก่อนแล้วค่อยกลับมาเนาะ ค่อยกลับมาทำ เมื่อวานไม่ได้ไปทำกับข้าวบ้านลูกไปกับข้าวบ้านลูกก่อน อืมแต่ถามว่าเข้าบ้านลูกแต่เจ้าเลย เดี๋ยวก็มา ไปบ้านสวนก่อนนะจะเมื่อวานก็ไม่ได้ไป ง่วงนอนเมื่อวานเพลียมากเลยนอนอย่างเดียว แปลกแปลกแปลก พรุ่งนี้วันเสาร์ น้องสาวกลับไปอยู่บ้านแล้วนะไปบ้านแล้วนะคะ ไม่มีตลาดนี่นะน่าจะกลับบ้านแล้วนะคิดว่าเดี๋ยวต้องถามก่อนถามคนที่บ้านก่อนนะจ๊ะ ถามคนที่บ้าน ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ ไม่อยากพกเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยเพื่อนมันเย้ย ว่าเมีย ไม่เอามาไม่ได้ <laughs> ก็ไม่มีเบี้ย <laughs> ว้าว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  เอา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  รถเยอะแต่ว่า เอาเอาเอาอันนี้อย่างจะได้จะไปทางไหนจะจอดก็จะไปรถกันนี่ อืมเอากันปุ้นก็เปิดไฟเออมืดแล้วมึงยังบ่เปิดไฟ เออ อันนี้กับการอันนี้กับเปิดไฟนั่นกับเปิดไฟ เออ เหนื่อยเนอะ แปลกมากเลยเนาะทำไมเขาเปิดไฟมืดปานนี่เนาะ เออคนเรานี่นะ อ่ะการไปเถอะ จอดรับไปด้วยก็ได้ <laughs> เออโอ้จะได้ว่าอันนี้เนาะเขาจะได้เป็นวัยรุ่นใจร้อนนะ <laughs> มันเกินไป โอ้ยเด้อเด้อเด้อนะคะเบิดคำสิเว้า เบิดคำสิเว้าเบิดคำสิเว้า เบิดคำสิเว้าเบิดคำสิเว้า <laughs> เหิดกำเตอะ ขับรถขับรางต้องระวังนะคะเนี่ยเนี่ยรถเครื่องกับมีไฟตูดเนี่ย <laughs> โอ้ยมีไปสปะสเปดอะ ปะกล้วยเต็ด ก็มีนะสปะสเปดปะกล้วยเต็ดก็มี ไฟหน้ามีมีไฟตูดบางคนมีไฟตูดมีไฟหน้า <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าเจ้าขี้จมเห็นละคนเฒ่าเนาะ อืม ขี้จมเห็นละ คนเฒ่าเจ้าคนเฒ่า คนเฒ่าเอ้ามืด คนเฒ่าคนเฒ่ามืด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 เอ้าไฟมืดมืดคนเฒ่าจม อืม คนเฒ่าขี้จม <laughs> มันจะเท่าหกสิบกำลังหกสิบอย่างต้องเป็นห้องไว้กระเตาะนะคะ <laughs> หยอกเล่นพูดเล่นสนุกสนานเฉยๆนะคะมันจะว่าบ่ยอมรับตัวเองบ่ใจนะคะแอดยายอมรับตัวเองเสมอแต่ชอบพูดเล่นนะคะนางเป็นคนที่มีความสุขนะคะ เป็นคนที่มีความสุข หกสิบหน่อย